เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เกือบจะใช้ชีวิตไปตลอด ในฐานะช่างเครื่องธรรมดาวันหนึ่งกลับต้องหิ้วย่ามพระสีเหลืองแทนกระเป๋าเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ เพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเส้นทางชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเครื่องแบบกลับถูกชี้นำด้วยคำเพียงไม่กี่คำจากพระธุดงค์ผู้ลึกลับ คำพรที่เหมือนน้ำมนต์นั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโชคชะตาราวกับว่าเขาเกิดมาเพื่อสวมชุดทหาร ตั้งแต่แรกคืนนี้คือเรื่องจริงที่เคล้าตำนานเรื่องราวของ พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองชายผู้เดินจากตลาดบ้านนาสู่แนวหน้า และปลายทางของคำทำนายที่ทำให้ใครหลายคนฟังแล้วขนลุก ชีวิตของบุญสินเริ่มต้นจากผืนดินอีสานธรรมดาธรรมดาดิน ที่มีกลิ่นโคลนปะปนกับลมเช้า และเสียงตลาดที่คึกคักยามรุ่งสางพ่อของเขาเป็นตำรวจยศเล็กเงินเดือนน้อยนิด ไม่เคยมีตำแหน่งใหญ่โตให้ใครอวดส่วนแม่คือหญิงแกร่งผู้แบกตะกร้าผักไปขายตลาดทุกเช้าเพื่อเลี้ยงดูลูกทั้งห้าชีวิตความเป็นอยู่ไม่เคยพอใช้ แต่หัวใจของครอบครัวนี้กลับเต็มไปด้วยความพยายามความอดทนและศรัทธาในวันข้างหน้าเด็ก ชายบุญสินลืมตาดูโลกที่จังหวัดหนองคายก่อนจะย้ายมาเติบโตที่อุดรธานี บ้านไม้ยกพื้นหลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะปะปนกับเสียงหอบเหนื่อยของแม่ภาพแม่จัดผักทีละมัดเหงื่อท่วมหน้าแต่ยังยิ้มได้ เป็นภาพที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจเขาเสมอทุกเช้าก่อนตะวันขึ้นแม่จะสะพายตะกร้าเดินไปตลาดด้วยรอยยิ้มแม้ร่างกายจะอ่อนล้า ขณะที่พ่อในเครื่องแบบตำรวจชั้นผู้น้อยก็ออกปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์หน้าที่อาจไม่ยิ่งใหญ่แต่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบและศักดิ์ศรี พี่ชายทั้งสามคนเลือกเส้นทางตำรวจตระเวนชายแดนแม้งานจะหนักเหนื่อยและเสี่ยงแต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนบุญสินยังเล็กเกินกว่าจะเข้าใจเส้นทางชีวิตของตนเองเขาเพียงรับรู้ถึงความลำบากที่โอบล้อมรอบตัวบ้านหลังเล็กที่เต็มไปด้วยความรักและการเสียสละ หล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาภาพแม่ที่นั่งขายผักในตลาดยังอดทนความเหนื่อยที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง กลายเป็นแรงผลักดันเงียบๆที่สอนให้เขารู้ว่าชีวิตไม่ควรหยุดอยู่แค่ความจนวัยเด็กของบุญสินไม่หรูหราเหมือนลูกหลานข้าราชการใหญ่เขาไม่มีของเล่นแพง ไม่มีหนังสือเรียนครบทุกเล่มแต่มีความฝันซ่อนอยู่ในหัวใจวันหนึ่งเขาไปช่วยงานร้านซ่อมรถแต่กลับใส่โซ่ผิดด้านจนโซ่ขาดเหตุการณ์เล็กๆที่กลายเป็นเรื่องตลกในวันนั้นกลับสอนบทเรียนสำคัญว่าบางเส้นทางไม่ใช่ของเราหากฝืนเดินต่อไปอาจพบเพียงความผิดพลาดแต่เมื่อประตูหนึ่งปิดลง ประตูใหม่ย่อมเปิดรออยู่เสมอเขาเลือกเข้าเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีแผนกเครื่องยนต์ เส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางยอดนิยมของคนที่ใฝ่ฝันจะสวมเครื่องแบบทหารหรือตำรวจเพราะผู้สมัครสอบเตรียมทหารส่วนใหญ่มาจากสายสามัญที่เรียนวิชาการเข้มข้น แต่บุญสินคือเด็กสายอาชีพที่อยากพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแม้จะเกิดมาจากครอบครัวยากจนแม้ไม่มีต้นทุนชีวิตเหมือนใครหากมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ก็สามารถก้าวไปได้ไกลเมื่อได้ยินข่าวการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารในกรุงเทพ ความสนใจได้ก่อตัวขึ้นอย่างแรงกล้าเขาอาจยังไม่ชัดว่าจะเลือกเป็นทหารหรือตำรวจแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเขาอยากยืนหยัดด้วยสองขาของตนเอง และไม่อยากเห็นแม่ต้องหาผักไปตลาดไปตลอดชีวิตเด็กชายบุญสิน จึงตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไปสอบแม้จะเป็นแค่เด็กเทคนิคแม้ไม่มีใครคาดหวังแต่เขาจะลองดูสักครั้ง เขาอ่านหนังสืออย่างหนักซ้อมร่างกายด้วยการวิ่งรอบทุ่งนาเช้าเย็นท่ามกลางเสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านที่มองว่า เด็กบ้านนอกเรียนเทคนิคจะไปสอบติดเตรียมทหารได้อย่างไรแต่เสียงหัวเราะเหล่านั้นกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงในใจปีแรกเขาสอบข้อเขียนผ่าน แต่ตกรอบสัมภาษณ์และทดสอบร่างกายความผิดหวังก่อกินหัวใจทว่าแทนที่จะถอยเขากลับบอกตัวเองว่าปีหน้า เราจะกลับมาใหม่ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นสอนให้รู้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่ของคนที่ทำครั้งเดียวแล้วสำเร็จแต่เป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ความลำบากของครอบครัวยิ่งเพิ่มขึ้นแม่ต้องขายผักแทบทุกวัน พ่อยังเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่เงินเดือนไม่เคยพอใช้แต่สายตาแห่งความหวังของแม่กลับเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้เขาลุกขึ้นอีกครั้งปีต่อมา เขาไม่มีเงินซื้อกระเป๋าใหม่เหมือนคนอื่นแต่แม่กลับยื่นย่ามพระใบหนึ่งให้ย่ามเก่าๆที่ไม่ได้มีมูลค่าเป็นเงินแต่เต็มไปด้วยศรัทธาและความรัก มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินใดๆเรื่องราว ในวัยเด็กของบุญสินสะท้อนให้เห็นว่าแม้ต้นกำเนิดจะธรรมดาแต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และแรงผลักจากความรักของพ่อแม่สามารถพาเด็กบ้านนอกคนหนึ่งก้าวสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่ได้ความจนไม่ใช่พัฒนาการ หากแต่เป็นแรงขับที่พาเขาไปสู่เส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิดเส้นทางที่เด็กชายจากอุดรธานีจะเติบโตขึ้นมาเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกรของกองทัพไทย และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นจุดหักเหสำคัญของชีวิต ยังรออยู่เบื้องหน้าพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ความลำบากในบ้านที่อุดรธานียังคงไม่เปลี่ยนแปลงพ่อยังเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเงินเดือนน้อยนิดไม่เคยพอใช้แม่ยังต้องหาผักไปขายตลาดทุกเช้า เพื่อเลี้ยงดูลูกทั้ง5คนเสื้อผ้าที่บุญสินสวมใส่เก่าขาดและผ่านการซ่อมมานับครั้งไม่ถ้วนแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเก่าเลย คือแววตาของแม่ที่มองลูกชายด้วยความหวังและศรัทธาเต็มหัวใจวันที่บุญสินบอกแม่ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าปีนี้ผมจะไปสอบเตรียมทหารอีกครั้ง แม้รู้ดีว่าบ้านไม่มีเงินพอจะซื้อกระเป๋าใหม่ให้เหมือนคนอื่นแม่ไม่ได้พูดคำปลอบใจยืดยาวไม่ได้แสดงความสงสารให้ลูกอ่อนแอ แต่กลับหยิบย่ามพระสีเหลืองใบหนึ่งออกมายื่นให้ลูกชายพร้อมผูกฝ้ายมงคลที่ข้อมืออย่างแผ่วเบาย่ามพระใบนั้นไม่ใช่เพียงถุงผ้าเก่าๆแต่คือเครื่องรางแห่งกำลังใจคือกระเป๋าแห่งศรัทธาที่บรรจุความหวังของทั้งครอบครัวเอาไว้แม่พูดเพียงประโยคสั้นๆว่าเอ็งเอาอันนี้ไปเถอะลูกแม้เราจะจน แต่ใจเรามั่งคั่งเอ็งทำได้แน่คำพูดนั้น ทำให้บุญสินน้ำตาซึมเขาอุ้มย่ามพระราวกับกำลังหิ้วความรักทั้งหมดของแม่ไว้ในมือเช้าตรู่วันเดินทาง เขาขึ้นรถทัวร์จากอุดรธานีเข้ากรุงเทพ ท่ามกลางเสียงหัวใจที่เต้นแรงย่ามพระสีเหลืองที่สะพายข้างคือสิ่งเดียวที่เขามีติดตัวภายในมีก็เพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุดหนังสือเล่มเล็ก และของจำเป็นเล็กน้อยผู้โดยสารรอบข้างต่างมีกระเป๋าเดินทางใหม่เอี่ยมแต่เขามีเพียงย่ามพระใบเดียวเขาไม่ได้รู้สึกอายกลับรู้สึกภูมิใจ เพราะอย่างน้อยเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกำลังใจจากแม่คอยหนุนหลังระหว่างการเดินทางแสงไฟริมถนนในกรุงเทพ ที่พร่างพราวทำให้เด็กหนุ่มจากต่างจังหวัดใจเต้นไม่เป็นจังหวะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานอยู่ตรงไหน รู้เพียงว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่ถนนราชดำเนินนอกนั้นพอจะหาได้เขาเดินหลงบ้างถามทางคนแปลกหน้าบ้างแต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นลึกๆว่า เราต้องทำได้การสอบในปีนั้นไม่ง่ายคู่แข่งมากมายล้วนเป็นเด็กเรียนเก่งจากทั่วประเทศ แต่บุญสินไม่หวั่นเขาทำข้อสอบด้วยความตั้งใจ ใช้แรงทั้งหมดที่ฝึกฝนมาในการทดสอบร่างกายทุกหยดเหงื่อที่ไหลลงพื้นคือการสู้เพื่ออนาคตความทรงจำเรื่องย่ามพระและรอยยิ้มของแม่ คอยผลักให้เขาก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลาวันประกาศผลสอบคือวันที่หัวใจเต้นแรงที่สุดเขาไล่สายตาอ่านรายชื่อช้าๆจนพบชื่อตัวเองบุญสินภาคกลาง สอบเข้าเตรียมทหารได้สำเร็จน้ำตาแห่งความดีใจคลอเขาคิดถึงแม่ทันทีและนึกถึงย่ามพระสีเหลืองที่ยังสะพายอยู่ข้างกาย วันนั้นเขารู้ชัดว่าความรักและศรัทธาของแม่คือแรงหนุนสำคัญที่ทำให้เขาผ่านความล้มเหลว และความพ่ายแพ้มาจนยืนอยู่บนเส้นทางนักรบได้แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะเส้นทางของนักเรียนเตรียมทหารยังมีทางแยกสำคัญรออยู่เมื่อถึงเวลาต้องเลือกว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือไปทางตำรวจบุญสินยังลังเล เขารู้ว่าทุกเส้นทางล้วนมีเกียรติแต่เส้นทางไหนคือเส้นทางที่แท้จริงของเขาเขายังตอบตัวเองไม่ได้ท่ามกลางความสับสน วันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลมีพระธุดงค์ลึกลับรูปหนึ่งมาปักกลดใกล้หมู่บ้านที่อุดรธานีแม่ของเขาซึ่งศรัทธาในพระรัตนตรัยอยู่แล้ว จึงพาลูกชายไปถวายภัตตาหารด้วยหัวใจบริสุทธิ์พระธุดงค์รูปนั้นนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าจีวรเก่าแต่สะอาด ดวงตาลึกนิ่งจนผู้พบเห็นรู้สึกเกรงใจโดยไม่รู้สาเหตุบรรยากาศเงียบสงัดจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่งแม่และบุญสินกราบลงวางภัตตาหาร พระรับไว้และฉันอย่างเรียบง่ายหลังจากนั้นแม่จึงเอ่ยถามในสิ่งที่เก็บไว้ในใจมานานหลวงพ่อเจ้าค่ะลูกชายดิฉันเรียนเตรียมทหารแต่ยังไม่รู้ควรเลือกทางไหนดี ควรเป็นตำรวจหรือทหารบกคำถามนั้นเหมือนแขวนอยู่กลางอากาศพระธุดงค์นิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนหยิบขันน้ำมนต์ขึ้นมาเพ่งมองสายน้ำใสสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ เสียงลมและใบไม้รอบข้างเงียบลงราวกับรอฟังคำตอบแล้วเสียงท่านก็ดังขึ้นช้าหนักแน่นและชัดเจนเด็กคนนี้ต้องเป็นทหารเท่านั้นและต้องเป็นทหารบก เขาใส่ชุดทหารมาตั้งแต่เกิดประโยคสั้นๆนั้นเหมือนคำลิขิตที่ตรึงหัวใจแม่ลูกทันทีบุญสินขนลุกไปทั้งตัวราวกับมีภาพบางอย่างวาบขึ้นในใจ เขาเห็นตัวเองในสนามรบเห็นดาบโล่และเสียงกลองศึกแม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาทีแต่หัวใจกลับเต้นแรงไม่หยุดแม่หลั่งน้ำตามือที่กุมขันน้ำมนต์สั่นไหว พระธุดงค์เอ่ยต่อว่านักรบแท้ไม่ใช่เพียงถืออาวุธแต่ต้องมีหัวใจเป็นธงนำหน้า หากธงในใจสะอาดการเดินทัพย่อมไม่หลงทางคำพูดนั้นสลักลึกในใจบุญสิน ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาเมื่อเดินออกจากป่าเขามองแม่ที่ยิ้ม ทั้งน้ำตาและรู้ทันทีว่าชีวิตของเขาจะเดินไปทางไหนความลังเลทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความมั่นใจว่าเขาจะเป็นทหารบกและจะเป็นนักรบที่ซื่อสัตย์กล้าหาญและปกป้องแผ่นดินให้ได้คำทำนายในขันน้ำมนต์กลายเป็นตราประทับชีวิต เรื่องนี้ถูกเก็บเป็นความลับในครอบครัวไม่มีใครรู้ว่าพระธุดงค์รูปนั้นคือใครแต่ทุกครั้งที่บุญสินยืนเข้าแถวทุกครั้งที่เหนื่อยจนแทบหมดแรง เสียงคำทำนายที่ว่าเขาใส่ชุดทหารมาตั้งแต่เกิดจะดังขึ้นในใจเสมอและผลักให้เขาก้าวต่อไปอย่างไม่หันหลังกลับ ทุกวันของการฝึกคือความหนักหน่วงที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดแต่สำหรับบุญสินความหนักเหล่านั้นไม่ใช่ภาระ หากคือบทพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้เพราะโชคช่วยหากเพราะหัวใจของนักรบที่เหมือนถูกขีดเส้นเอาไว้ตั้งแต่เกิดเขาผ่านช่วงชีวิตการศึกษาอย่างเข้มข้น เต็มไปด้วยแรงกดดันวินัยและความคาดหวังจนสำเร็จหลักสูตรและก้าวเข้าสู่การเป็นนายทหารเต็มตัวจุดเริ่มต้นของการเป็นทหารบกไม่ได้งดงามเหมือนในความฝัน เขาต้องเผชิญทั้งความเหนื่อยความโหดร้ายและความสูญเสียที่ค่อยๆสะสมในทุกก้าวเดินบุญสินได้รับการบรรจุลงภาคสนามโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงอย่างภาคใต้ ที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบ ในฐานะผู้บังคับการกรมทหารพรานเขาต้องนำลูกน้องฝ่าความมืดความกลัวและความไม่แน่นอนของทุกภารกิจ เขามักบอกกับลูกน้องด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เราคือกำแพงด่านหน้าถ้าเราล้มคนที่อยู่ข้างหลังก็จะเดือดร้อนประโยคสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่เขานำทัพการเป็นทหารพรานในภาคใต้หมายถึงการใช้ชีวิตอยู่กับความตายที่อาจมาเยือนได้ทุกเมื่อ ด่านตรวจที่ดูสงบอาจซ่อนระเบิดถนนที่เคยเดินผ่านทุกวันอาจมีการซุ่มยิงทุกย่างก้าวคือการทดสอบหัวใจแม้จะอยู่ท่ามกลางอันตราย บุญสินไม่เคยแสดงความกลัวให้ลูกน้องเห็นเขามีเพียงรอยยิ้มที่นิ่งสงบและสายตาที่เด็ดเดี่ยวเขาใช้ชีวิต ในค่ายเหมือนลูกน้องทุกคนกินข้าวแกงถุงเดียวกัน นอนในเปลผ้าเหมือนกันไม่เคยถือตัวว่าตนเป็นผู้บังคับบัญชาความเสมอต้นเสมอปลายนี้เองที่ทำให้ลูกน้องรักและเชื่อใจพร้อมยืนสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาเสมอ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ลูกน้องยังเล่าขานไม่รู้จบในวันที่ฝนตกหนักเส้นทางเต็มไปด้วยโคลนรถทหารติดลมทุกคันแทนที่จะยืนสั่งอยู่ห่างๆบุญสินกลับลงไปลุยโคลนด้วยตัวเองใช้แรงดันรถรวมกับลูกน้องทั้งที่รองเท้าและเครื่องแบบเปื้อนโคลนไปทั้งตัว ภาพนั้นทำให้ทุกคนฮึกเหิม และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทอดทิ้งกันไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใดความเป็นผู้นำของเขาไม่ใช่การสั่งการจากเบื้องบนแต่คือการลงมือทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ภาคสนามเต็มไปด้วยเลือดน้ำตาและความสูญเสียหลายครั้งที่เขาต้องอุ้มร่างเพื่อนร่วมรบกลับค่าย หลายครั้งที่ต้องนั่งฟังเสียงสะอื้นของแม่ทัพน้อยที่สูญเสียลูกชายแต่ถึงอย่างนั้น เขายังยืนหยัดบอกกับลูกน้องเสมอว่าความเสียสละของพวกเขาจะไม่สูญเปล่า ทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายบุญสินจะนึกถึงคำพูดของพระธุดงค์ที่ว่านักรบแท้ต้องมีหัวใจเป็นธงนำหน้า เขารู้ดีว่าหน้าที่ของเขาไม่ใช่เพียงการต่อสู้กับศัตรูแต่คือการปกป้องชีวิตของประชาชนและลูกน้องให้ได้มากที่สุดความเชื่อมั่นนี้ค่อยๆแผ่ซึมไปในหัวใจของคนรอบข้างจนเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนายทหารที่มีหัวใจนักรบอย่างแท้จริง กาลเวลาผ่านไปจากนายทหารหนุ่มบุญสินค่อยๆไต่เต้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นตามความสามารถและผลงานจนก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่2ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสูงสุดและทรงเกียรติในชีวิตการทหารของเขา แต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ทุกย่างก้าวล้วนเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้และการฝึกฝนอย่างโหดร้ายคำว่าไฟนักรบสำหรับเขาไม่ใช่เพียงไฟแห่งการต่อสู้ภายนอก แต่คือไฟภายในที่ลุกโชนอยู่ในหัวใจเสมอไฟนั้นคือความมุ่งมั่นความเสียสละและศรัทธาที่หล่อหลอมมาตั้งแต่ครอบครัวเล็กๆจากแม่ผู้ให้กำลังใจ จากย่ามพระสีเหลืองที่แม่เคยให้และจากคำทำนายในขันน้ำมนต์ทุกอย่างผสานกันจนกลายเป็นพลังที่ทำให้เขายืนหยัดเป็นนักรบที่ไม่เคยถอยหลัง เขาไม่ได้เป็นทหารเพียงเพราะอาชีพแต่เพราะชะตาและหัวใจถูกขีดมาแล้ว ให้เป็นเช่นนั้นในสนามรบทุกครั้งเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคู่ควรกับคำทำนายที่ว่า ใส่ชุดทหารมาตั้งแต่เกิดเรื่องเล่าในภาคสนามของเขายังคงถูกถ่ายทอดต่อในหมู่ลูกน้องและชาวบ้านที่เคยได้รับการปกป้องภาพชายผู้ยืนหยัดอยู่แนวหน้า ท่ามกลางเสียงปืนและแรงระเบิดกลายเป็นภาพจำที่ฝังแน่นในใจผู้คนเมื่อผ่านเส้นทางภาคสนามอันโหดร้าย ความมุ่งมั่นและหัวใจนักรบของเขาได้รับการยอมรับทั้งจากผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาจากจุดเริ่มต้นที่มีเพียงย่ามพระสีเหลืองและคำทำนายในขันน้ำมนต์ เขาค่อยๆไต่เต้าจนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญยิ่งเพราะภาคอีสานคือประตูยุทธศาสตร์ของประเทศ เส้นทางที่ก้าวมาถึงจุดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่เกิดจากความเสียสละความเด็ดเดี่ยวและการยึดมั่นในคำมั่นสัญญาตั้งแต่วัยเด็กว่า เขาจะเป็นทหารผู้ปกป้องแผ่นดินอย่างแท้จริงชาวบ้านในภาคอีสานจำนวนมากต่างรู้จักชื่อของแม่ทัพกุ้งและยกย่องในความซื่อสัตย์กับความกล้าหาญ หลายครั้งที่เขาลงพื้นที่ด้วยตัวเองไม่ใช่เพียงตรวจราชการแต่ไปพูดคุยรับฟังและหาทางช่วยเหลือด้วยใจจริงความจริงใจนั้น ทำให้ผู้คนรู้สึกใกล้ชิดและศรัทธา หลายคนกล่าวว่าแม่ทัพกุ้งไม่ใช่แค่ทหารแต่คือเสาหลักทางใจของคนอีสานในยามที่บ้านเมืองเผชิญความเปราะบางหรือวิกฤตเขาคือผู้ที่ยืนอยู่แนวหน้า เสมือนดาวที่ส่องแสงในคืนเดือนมืดนำทางให้ผู้คนยังคงมีความหวังการเป็นแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้หมายถึงเพียงการบังคับบัญชากำลังพล แต่ต้องมีวิสัยทัศน์และความรับผิดชอบต่อพื้นที่กว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความละเอียดอ่อนบุญสินนำประสบการณ์จากภาคใต้ที่ผ่านการสู้รบหนัก มาประยุกต์ใช้ในการสร้างความมั่นคงโดยยึดหลักไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังทั้งลูกน้องและประชาชนคือหัวใจของทุกภารกิจเขามักบอกกับทหารเสมอว่า พวกเรามีหน้าที่รักษาแผ่นดินให้ลูกหลานได้ยืนอย่างภูมิใจคำพูดนี้ไม่ใช่แค่คำสั่งแต่คืออุดมการณ์ที่ปลุกไฟในหัวใจทหารทุกคน ความเป็นผู้นำของแม่ทัพกุ้งจึงไม่ได้มาจากตำแหน่งที่แต่งตั้งแต่เกิดจากการยอมรับของผู้คนที่เห็นเขาลงมือทำจริงยืนหยัดจริง และอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกวิกฤตชาวบ้านเปรียบเขาเป็นดาวที่ส่องแสงในคืนเดือนมืดไม่ใช่ดาวที่สว่างเพราะโชคชะตาแต่เป็นดาวที่ถูกขัดเกลาด้วยหยาดเหงื่อ เลือดน้ำตาและศรัทธาต่อชาติบ้านเมืองตั้งแต่วัยเด็กบุญสินไม่เคยลืมว่าตนเองมาจากครอบครัวเล็กๆที่แม่ต้องหาผักไปขายตลาดไม่เคยลืมย่ามพระสีเหลือง และไม่เคยลืมคำทำนายในขันน้ำมนต์ที่ว่าเขาใส่ชุดทหารมาตั้งแต่เกิดคำพูดนั้นกลายเป็นดวงดาวนำทางที่ส่องแสงอยู่ในใจเขาตลอดมา และไม่เคยดับลงเลยแม้ในวันที่มืดมนที่สุดเมื่อเขาก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพอย่างแท้จริงดาวดวงนั้นไม่ได้ส่องแสงเพื่อเขาเพียงคนเดียวอีกต่อไป หากแต่เปล่งประกายออกไปให้ประชาชนทั้งประเทศได้มองเห็นและได้มีความหวังร่วมกัน ภาพของแม่ทัพกุ้งจึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของนายทหารคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรความเสียสละ และการยืนหยัดต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของชาติอย่างไม่ย่อท้อดาวที่ส่องสว่างท่ามกลางคืนเดือนมืดนั้นคือบทพิสูจน์ว่าแม้ชีวิตจะเริ่มต้นจากความมืดมน ความขาดแคลนและความยากจนหากมีหัวใจนักรบที่ไม่ยอมแพ้ก็สามารถเปล่งแสงนำทางให้ผู้อื่นได้และแสงนั้นจะไม่ดับลงง่ายๆตราบใดที่เขายังหายใจ ยังยืนอยู่แนวหน้าเพื่อปกป้องบ้านเมืองและประชาชนของเขากาลเวลาผ่านไปเด็กชายบ้านนอกผู้เคยหิ้วย่ามผ้าขาดขาดและพระสีเหลืองเดินทางไปสอบเข้าเตรียมทหาร วันนี้ได้กลายเป็นบุญสินแม่ทัพผู้เกรียงไกรที่ผู้คนทั่วประเทศรู้จักและยกย่องในนามแม่ทัพกุ้งชายผู้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นทหารโดยสายเลือด เป็นนักรบโดยจิตวิญญาณเส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาผ่านทั้งความลำบากความเจ็บปวดและการสูญเสียมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยละทิ้งหน้าที่ ไม่เคยหันหลังให้ความรับผิดชอบสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังคือเรื่องราว ในวัยเด็กวันที่แม่พาเขาไปถวายภัตตาหารแด่พระธุดงค์ผู้ลึกลับ และได้รับคำทำนายในขันน้ำมนต์คำพูดสั้นๆที่ว่า ไอ้หนูคนนี้ต้องเป็นทหารบกเขาใส่ชุดทหารมาตั้งแต่เกิดคำนั้นยังคงก้องอยู่ในใจไม่เคยเลือนหาย และทุกครั้งที่เขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญคำพูดนั้นจะย้อนกลับมาเสมอเมื่อแม่ชราภาพลงวันหนึ่งเธอจึงเล่าเรื่องนี้ให้ลูกชายฟังอีกครั้ง พร้อมเปิดเผยความลับที่เก็บงำไว้เนิ่นนานแม่พูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าพระธุดงค์รูปนั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าท่านมาจากไหนแต่คนเฒ่าคนแก่เล่าสืบต่อกันมาว่า ท่านอาจเป็นพระผู้มาก่อนกาลคือหลวงปู่เทพโลกอุดรเพียงได้ยินชื่อนั้นบุญสินก็รู้สึกเหมือนกระแสไฟแล่นผ่านร่างขนลุกน้ำตาเอ่อคลอเขานั่งเงียบอยู่นาน เพราะหัวใจสั่นสะเทือนเกินจะอธิบายเป็นคำพูด ภาพในวันนั้นย้อนกลับมาอย่างชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานภาพขันน้ำมนต์ที่ส่องแสงระยิบใต้แดด ภาพดวงตานิ่งลึกของพระธุดงค์ภาพแม่ที่ก้มกราบทั้งน้ำตาทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ในวินาทีนั้น เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเส้นทางชีวิตของเขาจึงมุ่งตรงสู่กองทัพบกโดยไม่เคยอ้อมไปทางอื่นทำไมทุกย่างก้าวจึงเต็มไปด้วยความมั่นใจ ราวกับมีแรงผลักดันจากสิ่งที่มองไม่เห็นและทำไมในยามเผชิญวิกฤตเขาจึงไม่เคยหมดพลังใจคำตอบอยู่ตรงนี้เองเพราะพระธุดงค์รูปนั้นคือพระผู้ทรงบารมี ที่ผู้คนศรัทธานับถือในนามพระเทพโลกอุดรคำทำนายจึงไม่ใช่คำพูดธรรมดาแต่เป็นถ้อยคำจากผู้รู้เหนือกาลเวลาเป็นเหมือนการเปิดเผยร่องรอยอดีตชาติ ที่เคยเป็นนักรบกู้แผ่นดินและบอกว่าในชาตินี้เขาต้องกลับมาเดินบนเส้นทางเดิมอีกครั้งเพื่อทำภารกิจสำคัญให้สมบูรณ์บุญสินนั่งนิ่ง แล้วกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นว่า หากเป็นเช่นนั้นจริงชีวิตนี้เขาขอทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อชาติบ้านเมืองเพราะนี่ไม่ใช่เพียงทางเลือกของเขา แต่คือคำลิขิตที่ต้องทำให้สำเร็จแม่ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกเสมอและเชื่อมั่นว่าลูกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆตั้งแต่นั้นมา ศรัทธาในหน้าที่ของเขายิ่งแน่นแฟ้นทุกภารกิจที่เขานำทัพไม่ว่าจะหนักหนาเพียงใดเขาจะย้ำกับตัวเองเสมอว่าเขาไม่ได้สู้เพื่อตนเอง แต่สู้เพื่อสืบสานภารกิจจากอดีตและทำให้คำลิขิตนั้นสมบูรณ์เรื่องราวชีวิตของแม่ทัพกุ้ง จึงไม่ใช่แค่ประวัติของนายทหารที่ไต่เต้าจากความยากจนสู่ตำแหน่งสูงสุด หากแต่เป็นเรื่องราวของชายผู้ถูกขีดชะตาไว้ตั้งแต่เกิดว่าต้องเป็นนักรบ และเมื่อได้รู้ว่าพระธุดงค์ผู้ลึกลับคือพระเทพโลกอุดรทุกเหตุการณ์ในชีวิตก็เหมือนถูกเรียงร้อยเข้าด้วยกันเป็นเส้นทางเดียวอย่างสมบูรณ์ ผู้คนที่ได้ฟังต่างขนลุกและเกิดศรัทธาเพราะตระหนักว่าชีวิตของมนุษย์บางครั้งไม่ได้เดินไปอย่างไร้ทิศทางแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเหตุแห่งกรรม และบุญในอดีตกำกับอยู่เสมอคำลิขิตจากพระผู้ทรงบารมีเปลี่ยนเด็กชายบ้านนอกธรรมดาให้กลายเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกรดาวที่ส่องแสงในคืนเดือนมืดนั้น ไม่ใช่ดาวที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นดาวที่ถูกขัดเกลาด้วยชาติภารกิจและความเสียสละและเมื่อแสงนั้นได้ส่องทางให้ประชาชนได้เห็นแล้ว ก็จะไม่มีวันดับลง แม้กาลเวลาจะหมุนผ่านไปเรื่องเล่าที่เคล้าด้วยความจริงของแม่ทัพกุ้งจะยังคงอยู่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังว่าเด็กที่เริ่มต้นจากความยากจน ก็สามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้หากหัวใจไม่เคยยอมแพ้และยังศรัทธาในคำลิขิตที่แท้จริงของชีวิตขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังเรื่องราวนี้ มีหัวใจนักรบที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคแม้ชีวิตจะเริ่มต้นอย่างยากลำบากก็ขอให้มีกำลังใจฝ่าฟันไปจนถึงเป้าหมายขอให้มีแสงดาวแห่งศรัทธานำทางชีวิต เหมือนที่แม่ทัพกุ้งยึดมั่นและก้าวเดินมาได้จนถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สาธุขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองความสุขความมั่นคง และได้พบคำลิขิตที่งดงามในเส้นทางชีวิตของตนเองครับ